สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ครูติ๊กจะชวนเด็กๆไปทำกิจกรรมฝึกทักษะกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ครูให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า หกสิบสี่ ข้อที่สาม อย่าลืมหยิบดินสอแล้วก็ยางลบด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ จากกิจกรรมหน้าที่ หกสิบสาม ข้อที่สามนะคะ ให้เด็กๆสำรวจพืชและสัตว์รอบบ้านของตนเอง แล้วบอกว่าสภาพแวดล้อมนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ในด้านใดค่ะ เด็กๆจะสำรวจเองก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำไปพร้อมๆกับคุณครูก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งนะคะ ช่องแรกจะเป็นชื่อของพืชและสัตว์ ช่องที่สอง บริเวณที่พบพืช และช่องที่สาม มีความเกี่ยวข้องกับพืชและสัตว์ในด้านใดนะคะ คำว่าในด้านใดก็หมายถึง หนึ่ง แหล่งที่อยู่อาศัย สอง แหล่งหลบภัย สาม แหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน สี่ แหล่งอาหารนะคะ ซึ่งเด็กๆก็เรียนกันไปแล้วนะคะ สภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องหรือว่าที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์นะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เริ่มจากสัตว์กันก่อนนะคะ นกค่ะ ข้อที่หนึ่งนก บริเวณที่พบนกนะคะ บนต้นไม้ แล้วก็มีความเกี่ยวข้องยังไงนะคะ หรือว่าในด้านไหน ก็คือเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยค่ะ เด็กๆเติมลงไปเลยนะคะ เขียนลงไปเลยนะคะ หรือคนใดที่อยากจะไปสำรวจรอบๆบ้านของตนเองก็สามารถที่จะไปสำรวจแล้วก็นำมาเขียนเองได้นะคะ แต่คนไหนที่สะดวกที่จะทำไปพร้อมๆครูก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นก บริเวณที่พบนกก็คือบนต้นไม้ หรือนักเรียนอาจจะอาจ เจอนกบริเวณอื่นนักเรียนก็เขียนลงไปได้นะคะแล้วก็มีความเกี่ยวข้องในด้านใดก็คือเป็นแหล่ง ที่อยู่อาศัยนะคะ เสร็จนะคะข้อที่หนึ่งต่อไปข้อที่สอง สุนัข บริเวณที่พบ สนามหญ้า มีความเกี่ยวข้องในด้าน แหล่งที่อยู่อาศัย สุนัขนะคะ บริเวณที่พบสนามหญ้าความเกี่ยวข้อง ในด้านแหล่งที่อยู่อาศัย ข้อที่สาม ไส้เดือน ไส้เดือนบริเวณที่พบไส้เดือนนะคะ ใต้ดิน ใต้ดินมีความเกี่ยวข้องยังไงคะหรือว่าในด้านไหน เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วก็แหล่งหลบภัยนะคะ ของไส้เดือนนั่นเองนะคะใต้ดิน เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย แล้วก็แหล่งหลบภัย ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่กระรอก กระรอกนะคะบริเวณที่พบ ต้นมะม่วงต้นทุเรียนต้นมังคุดต้นอะไรก็ได้สักต้นหนึ่งค่ะ และมีความเกี่ยวข้องกันในด้านใด ด้านไหนคะ แหล่งอาหาร แหล่งที่อยู่อาศัย เด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ กระรอกบริเวณที่พบนะคะ บนต้นอะไรก็ได้ มีความเกี่ยวข้องในด้านใดก็แหล่งอาหารและก็แหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ สุดท้าย เป็นพืชนะคะ สาหร่าย หรือว่าบัวก็ได้นะคะ บริเวณที่พบ สระน้ำ มีความเกี่ยวข้องในด้านใดคะ แหล่งอาหาร นะคะ หรือว่าแหล่งที่อยู่อาศัย เสร็จไหมคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ก็มีแค่ห้าข้อนะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการสำรวจพืชและก็สัตว์ รอบบ้านของเด็กๆหรือว่าเด็กทำไปพร้อมคุณครูนะคะก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ